เฮ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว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 อุ้ยมือมือมือ เห็นตรงนี้ขึ้นอยู่ตัวนะ พายลองหาตัว กัดแล้วนี่ไง กัดเลย อืมอืมอืม เหมือนจะกัดเหมือนจะกัดกัดจริงด้วย กัดได้เนี่ยมันแลกเข้าแล้วเนี่ย
ของจริงเนี่ยดูด้วย
เฮ้ยนะได้แล้ว
โดนแล้ว
โอ้โห
ขอโทษนะครับ
ใหญ่กว่าปลาช่อนอีก โอ้โหตัวคนใหญ่เลย หาหรือวิ่งวิ่งเข้าฝั่งนะดิ
ว่า
ป่าแม่งย้อน ใช่ครึ่งนี่เป็นโลเลยนะอันนี้โลแล้ว โอเค อุ้ย น้ำมันโฉบผมได้บัวไว้ดูดิ มา โอ้โห กัดผิวน้ำเลย น้ำผมได้ไซโลแล้ว สวยงามครับตัวนี้ เอาวัดโอ้โหไซสวยด้วย เฮ้ยไปนู่นแล้วนะโอ้ยสวยงามโอ้หลุดหลุดนะไม่หลุด อยู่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  กัดแล้วนะครับ เฮ้ย ลงไปกัดเลย ลงไปกัดเลย นี่เลยอยู่นี่ หายไปเลย
เหมือนกูตกคนเดียว
ไม่ตกเท็กซัสนะครับ ตะเบ็ดเบอร์หนึ่ง มาลุยกันเลยครับ ลุย กัดแล้ว กัดแล้ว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 อุ้ยเมื่อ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 เอ้ยคาย คายวะ เมื่อเมื่อกี้ อะไรวะ กัดกระชากเมื่อกี้ อะไรวะ ไม่ได้ตก นานมึนนิดหน่อยมาเอาใหม่ มาครับ ก็อย่างเดียว ก็อย่างเดียวไปก่อน วันนี้มาเดินหนอนเท็กซัสนะครับ มีทริปเท็กซัสล้วนๆนะ ปลาค่อนข้างกัดเรื่อยๆนะเห็นหลายๆคนก็กัดกุ้งก็กัดไปทีนึงเมื่อกี้ แต่ไม่ทันส่ง โอเค โอ้โห ตัวสวยนะเมื่อกี้ อือหือขึ้นมาแล้ว โอเคเราย้ายมาตรงนี้บ้างนะ <coughs> ย้ายมานี่บ้าง โดนไปทีเดียวเองนะ มา มันดูตรงนี้จะโดนหรือเปล่า ลอกนี่เป็นลอกซิเลียนนะครับคันสิบสิบเจ็ดนะ มาดูกัน ก็อย่างเดียว ก็อย่างเดียวก็อย่างเดียว ปลาจะเริ่มเข้าฝั่งแล้วมั้ง นี่ปลาช่อนขึ้นตรงนี้เลยโอ้โหสวยมาก ตัวไม่โตเท่าไหร่ เห็นตรงนี้ขึ้นอยู่ตัวนึงนะ พายเลยลองไล่ตัวนี้ดูก่อน ขึ้นใกล้ๆนี้เลยลองกระตื้อๆตัวนี้ดู กัดแล้วนี่ไง กัดเลย กัดแล้วอยู่ไหน อืมอืมอืม ตัวเท่านี้ ได้มาหนึ่งตัวนะโหนี่ อืมกินหนอนตัวนี้เดินโอเค นอนละเดี๋ยวเราตกกันต่อนะครับ โอเค ตัวนิดเดียวนี่กินหนอนยางนะ อุ้ย โอเคนี่ ไว้ก่อนแล้วตกกันต่อ ขึ้นปุ๊บกัดเลยนะเมื่อกี้นะ โอเค นี่ตัวเบ็ดจะเป็นหนึ่งโอนะ หนอนยางหกเซนมั้งนี่เป็นทางสเตนนะ พี อี หนึ่ง คันสิบ สิบเจ็ดเซนคอยนะ แล้วก็ลอกไดว่าซิเลียน โอเคลุย ต่อนะครับ นี่ขึ้นตรงนี้เลยเห็นกัดเลย ปลาค่อนข้างแบบ ข้างซิงนะ ไม่โดนเยอะเท่าไหร่ อืมโดนอีกแล้ว ปลานิลกัด เป็นทริปเล็กๆนะครับ จัดสิบกว่าคนหารค่าบ่อกันนะ ดูดิเดี๋ยวนี้จะได้กี่ตัวแล้วบ่ายๆก็กลับละ หนอนก็ไม่มีอะไรมาก ปลาซิงๆก็กออย่างเดียว กออย่างเดียวกออย่างเดียว ให้เขี้ยวหน่อยก็ต้องตื้อหน่อย หาตัวใหญ่สักตัวนึงก็พอแล้ววันนี้ เออเจอปลาจิบนะ เจอปลาจิบเจอปลาจิบ หืม เหมือนจะกัดเหมือนจะกัด กัดจริงด้วย กัดจริงด้วย
ปลาไม่ออก
กัดละคาย
ระวังเหยียบผักเขาด้วยนะจ๊ะ ฝั่งเนี้ย กัดแม่ลิ
กัดด้วยเนี่ยมันลากเข้าแล้วเนี่ย
นี่ของจริงนี่ดูด้วย
กัดแล้วแม่งวิ่งเข้าฝั่งเลย น้ำวิใส่ปะ
ไม่มี หม้อกระมังนะข้างหลังอ่ะแดดไม่มีเลยลงเรือใส่ก่อนนะ
อ๋อเออ โอเคสองตัวแล้วนี่ตัวนี้สวยๆนะสักครึ่งโลเกือบได้อยู่โอเค
ผม เนี่ยนะกันเรือนั่นก็เลยถาดปูเนี่ยนะใส่เนี่ย
เรามีถังใส่ปลานะ ปลดกันก่อนนี่ครับตัวสวยๆโอเค
ถามด้วยว่ายัง
ฮะ ใช่ถ้ามันจิบอะมันเออนะตีเลยมันจิบแล้วมันเอาเลยนะ
เอฟเอฟยายเขาปนินเปล่า ปล่อยเลยใช่ปนิน ปล่อยเลยก็ได้พี่ตีปล่อยเลย ยายไม่เอา
มันจะเป็นโลนะหลิวน่าจะมันว่ะ อุ้ยกัดแล้วเนี่ยใช่ป่าวไม่รู้ปลาอะไร
ทอดอะไรแต่ปลาอะไร
เนี่ยมองไม่เห็นฟองเลยอ่ะ
มันอยู่ไกลแล้วนะ
อ๋อเนี่ยเห็นละเห็นละเห็นละ เอ้ยยังอยู่ ว่ายกลับ ว่ายไปไหนว่ามองไม่เห็นเลย ว่ายกลับหรือยังไง
หายเปล่า
ไม่คายไม่คายไม่คาย เฮ้ย
หาย
หายหรือวิ่งวิ่งเข้าฝั่งนะดิ
ย้อย ว่า
ป่าแม่งย้อน เนอะ ป่าแม่งวิ่งเข้าฝั่งอย่างเดียวเลย ล้างหน่อย
แล้วเผื่อเจ๊ล็อกว่าทำไงอ่ะ แล้วเผื่อเจ๊ล็อกอ่ะเจ๊ก็อยู่คนเดียวแกจะล็อกกันดิ
โอเคนี่ตัวนิดเดียว โอเคสามตัวแล้ว เก็บอืม นี่ตัวกระติดเดียวแม่งขอตัวโลตัวหนึ่งก็พอละวันนี้ ขอไซโลตัวเดียวพอ จะหาได้หรือเปล่าไม่รู้
ไซส์เป็นหนึ่งไซส์สวยนะไซส์นี้ไม่ค่อยเจอเลยนะ
เหรอเนี่ยตอนนี้แม่ง โดนที่สองตัวเลย โอเคต่อ เฮ้ยน้ากบตัวโคตรใหญ่เลย ฮะ น้ากบตัวโคตรใหญ่นะกบปะว่ายลงมาในนี้ละ กบตัวหมูตัวเท่ามืออะ เห็นปะ เห็นปะ ไหนวะผมยังไม่แต่มันว่ายลงไปข้างในแล้ว อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยนะมันกัดไม่โดน มันกัดไม่โดนนะจับมันเลย ยังยังยัง ยัง เฮ้ยนะได้แล้ว <laughs>
โดนแล้ว ขอโทษนะครับ
โอ้โหตัวเป็นโลเลยใหญ่กว่าปลาช่อนอีกอะดูดิ น้าช่วยหน่อย
ขอโทษนะครับ
โอ้โห ใหญ่กว่าปลาช่อนอีก โอ้โหตัวคนใหญ่เลย ใหญ่กว่าปลาช่อนอีกครับ
นี่ฟองอยู่นี่ฟองอยู่หน้านี่เลย
เออมันเข้าไปนู่นเลยว่ะ เฮ้ยน้าใหญ่ดูพายดิ
ฟองอยู่นี่ใหญ่จริง
น้าดูพายดิ
ปลาโลปลาโล
อันนี้เหรอปลาช่อนโอ้ยใหญ่อยู่
ของคุณพ่อมาแล้ว ความหวังคุณพ่อมาแล้วแบงค์
โอ้ยสวยสวย
ความหวังคุณ
โอ้ยโอ้ยเป็นโลเลยนี่หว่าไม่ใช่ครึ่งนี่เป็นโลเลยนะอันนี้โลแล้ว โอเค
ทำไมทั้งเตทั้งทั้งนาลี่นะ
อืม นี่นอนหางนี้มั้ง น้องหางกวบหางกวบไอหมอมมันหายไปไหนวะนะหนอมไอหมอมมันอยู่บ้านไหนเนี่ย
บอกจะมาอยู่
รอบขอบนี้เลย นี่ถ้าไม่มีบัวนี่ปลาไม่น่าจะ โหดนะ ปลาแม่งแอบได้ อุ้ย น้ำมันโฉบผมได้บัวไว้ดูดิ มา โอ้ยซัดในบัวเลยอ่ะ นี่สุดยอด นี่สวยงาม
กินผิวน้ำเลยนะ
เออมันขึ้นมาบรุ๊บเลย
บึ้มเบลเลอร์เลยนะฉ่ำๆด้วย
เออฉ่ำๆด้วยน่ะ
โดนฝนมาด้วยฉ่ำ
ใช่ ไปไปลุยกันต่อน้าโดนกัดยังวะ
ๆยังเลย มีโดนมีโดนมีโดนปลานินอยู่ ปลาช่อนยังไม่รู้สึกแบบปลาช่อนจ๋าๆเลยนะ
เมื่อกี้แม่งตรงนี้ก็ไม่รู้หรอกเห็นมันปุ๊บเอ้ยกัดเหยื่อกูวะลองเช็คดูว่าแม่งใช่ไหม ปลามแอบอยู่ในบัวครับไปลุย เฮ้ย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  โอ้โหย เฮ้ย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  โอ้โหย กัดผิวน้ำเลย น้าผมได้ไซโลแล้ว น้าผมได้ไซโลแล้ว โอ้ยแล้วยังสวยนะครับตัวนี้ตัวนี้สวย อะไรนะ สวยงามครับตัวนี้ นี่กล้องนี้มันหล่อจริงๆโอเค
เยี่ยมเลย
เอากล้องมา เราต้องถ่ายด้วย ไอโฟน เขาดิ
แล้วพี่กัดผิวน้ำเหรอ
ใช่ กัดแล้วเหรอ หายอุ้ยจริงด้วยว่ะเฮ้ย กัดทั้งหน้าเลยเอาเอาเอา พระเอกโดนแล้ว ขายเปล่า ตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้ เอาวัดโอ้โหใสสวยด้วย ใช้ดีด้วยนะไม่จิ๋วแล้วเนี่ย โอ้ยใสสวยใสสวย เฮ้ยสวยนี่โชว์หน่อยโชว์ตรงนี้หน่อย กัดเหรอเออว่ะ เฮ้ยไปนู่นแล้วนะโอ้ยสวยงามโอ้หลุดหลุดนะไม่หลุด
เอ้ยอยู่อยู่ดิ
อยู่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  นะโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออมาอีกหนึ่งตัว
ขาล้วงนะแบ๊
ปลาบัวปลาบัว
สายล้วงนะมึง
เออปลาบัวอีกหนึ่งตัวหลุดไปแล้ว มันคายอย่างนี้มันน่าจะกัดอีกนะ กัดแล้วนะครับ โอ้โห พอได้อยู่ครับครึ่งโลนะ โอ้โหสวย ครึ่งโลได้อยู่แล้วตัวนี้นะ นี่ครับสวยเลยนะตัวนี้นี่ หกขีดได้อยู่ อืมสวยงาม โอเค เฮ้ย ลงไปกัดเลย ลงไปกัดเลย อืมสวยสวย สวยสวย สวยสวย โอ้ตัวเล็กกว่า นี่สวยๆนะลงไปกัดเลย นี่เป็นโลนี่จะเหยียบโลอยู่ เป็นโลอยู่นี่ นี่หายไปเลย อืมได้ถือว่าสวยมาก สวยเลยนะโหอ้วนตับ อ้วนตับเลยดู อืม เหยียบโล น่าจะโลอยู่นี่ อ้วนมากสวยสวย เก็บ นี่ เก็บปลาเรา เต็มแล้ว เอ๊ะ เลย โอเควันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับ ปลาได้ประมาณเจ็ดแปดตัว นี่ นี่ตัวที่สวยอยู่ อืมแต่ตัวไซโลก็มีนะ โอเค อืด พบกันใหม่ สวัสดีครับ